ก็เหมือนเหมือนพีพี
ตั้งข้างหน้าครับ
ใช่ใช่ใช่ นั่งกับไมค์ไป ไม่สายอ่ะ ไม่สายนะ เฮ้ยแล้วไม้อ่ะไม้อ่ะ หนึ่งสองสาม มือลงหน่อยครับมือมือมือ นะครับระหว่างโค้ชเชกับน้องก้อยที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ตอนนี้บอกว่าได้คลี่คลายกันไปเยอะแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ไม่ แขนแขนเข้าผู้ใหญ่แขนเข้าสดไปเลยไม่ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยจบแล้วอ่ะ อ่าเนี่ยเขายืนคุย เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่งไปเอาเทปกับพี่ใหญ่ไปให้ที่รถโอบีด่วนเลย
ก่อนอื่นหนูก็ต้องขอโทษทุกคนนะคะ ขอโทษสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทย ขอโทษโค้ชผู้ฝึกสอนทุกท่าน โดยเฉพาะโค้ชเชค่ะ หนูก็ ขอโทษหนูเป็นเด็กค่ะทำอะไรด้วยความใจร้อน ความรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ หนูไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะทำให้สมาคมเทควันโดและโค้ชหรือทุกๆคนเดือดร้อนและเสียหายค่ะ หนูขอโทษค่ะ
ครับ
แล้วแต่ทางสมาคมและโค้ชจริงๆค่ะ
ครับผมก็คือภายในวันนี้พรุ่งนี้ก็คงยังไม่มา
ยังไม่ทราบ
ระวังเสานะครับ ระวังนะครับระวังนะครับ
ครับผมก็ตอนนี้ตรงส่วนของนายกพิมลยังอยู่ต่างประเทศนะครับท่านก็จะจะขอพิจารณาเรื่องการการกลับมาของนักกีฬาด้วยในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับแต่ขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่ดีนะครับได้คุยกับน้องก้อยแล้วน้องก้อยบอกเออจริงๆวันนี้อยากอยากมาขอโทษนะครับแล้วก็ อยากพาคุณพ่อคุณแม่กลับพิจิตรมากกว่านะครับเพราะว่า เก้าถึงสิบวันนี้ก็ก็ได้รับแรงกดดันมาเยอะนะครับ ก็ขอบคุณน้องก้อยด้วยเพราะว่าสภาพจิตใจน้องก้อยค่อนข้างดีนะครับเขาโอเคเขาเขาเขาก็เข้าใจอะไรเยอะขึ้นนะครับตรงส่วนของฝั่งโค้ชเชเองก็ ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรไม่ได้ติดใจอะไรใดๆนะครับผมส่วนประเด็นต่อไปก็คือในเรื่องของ การกลับมานั้น ตรงส่วนนี้คุณพิมลศรีวิกรก็เพิ่งรับทราบข่าวเมื่อเมื่อเย็นวันวันเมื่อวานก็เทียบเท่าก็เมื่อเช้าของวันนี้ของ ของคุณพิมลนะครับ ท่านบอกว่าอันตรงนี้ต้องขอพิจารณาด้วยนะครับเป็นเป็น เป็นสิทธิอำนาจของท่านที่ต้องพิจารณาว่าว่าว่านักกีฬาจะพร้อมเข้ามา ฝึกซ้อมกับเราด้วยหรือเปล่า
หนึ่งสองสามสี่
มือลงหน่อยครับ มือมือมือ
เครียดนะครับระหว่างโค้ชเชกับน้องก้อยที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ตอนนี้ท่านก็บอกว่าได้คลี่คลายไปเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ไม่ เฮ้ย แล้วไม้อะไม้อะ